วันนี้เป็นการแถลงข่าวนะคะ เป็นการแถลงข่าวที่จะให้นักท่องเที่ยวได้เห็นภาพว่าแต่ละหน่วยงานภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนในการร่วมมือกันในการจัดกิจกรรมวิ่งในครั้งนี้ โดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ท่านสวนิชสุริยกุลณอยุธยา ท่านเป็นประธานในการแถลงข่าวในวันนี้นะคะ วันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ที่ห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์แม่สอด ซึ่งบริเวณจัดงานเราก็ได้รับความร่วมมือจากห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์แม่สอดในการเป็นเจ้าของสถานที่ในการร่วมจัดกิจกรรมในการวิ่งในครั้งนี้ค่ะ
ผมสวนิช สุริยกุล ณ อยุธยา รองผู้ว่าราชการจังหวัดก็ยินดีนะครับที่ได้มาร่วมงานและร่วมในการแถลงข่าวในการจัดการแข่งขันแม่สอด twenty-one International Half Marathon สองพันยี่สิบห้า ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญใช้กีฬามาเชื่อมโยงเป็นจุดสำคัญ และในช่วงเวลาจัดการแข่งขันก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมเทศกาลต่างๆ ไม่ว่าของอำเภอพบพระตามที่ท่านผู้อำนวยการทททได้กล่าวถึงนะครับจังหวัดตากเนี่ยจะขอนำเรียนว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับทั้งธรรมชาติที่สวยงามประวัติศาสตร์ ประเพณีวัฒนธรรมต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอำเภอแม่สอดนะครับผมเชื่อว่านักกีฬาที่เข้าร่วมแข่งขันรวมถึงครอบครัวผู้ติดตามเนี่ยนอกจากแข่งขันกีฬาแล้ว ระหว่างเส้นทางที่วิ่ง ยี่สิบเอ็ด กิโล สิบ กิโล หรือ fun run ห้า กิโลเนี่ยก็ได้สัมผัสความเป็นพหุวัฒนธรรมของอำเภอแม่สอดพหุวัฒนธรรมของอำเภอแม่สอดคือมีความหลากหลายนะครับมีความอยู่ร่วมกันในหลายเชื้อชาติชนชาติ แล้วก็เมื่อกี้ผมเห็นจาก teaser ก็จะเห็นได้ว่าวัดวาสถานที่ต่างๆ ก็ถือว่าสวยงามระหว่างเส้นทางระหว่างการวิ่ง ถือว่าเป็นอำเภอที่มีความพร้อมในด้านการอำนวยความสะดวกต่างๆอำเภอแม่สอด ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าโรงพยาบาลทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน สถานที่พักต่างๆนะครับอำเภอแม่สอดถือว่าเป็นที่หนึ่งในจังหวัดตากในในเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวก รวมถึงร้านค้าอาหารการกินต่างๆ ผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาร่วมการแข่งขันในฐานะนักกีฬาก็สามารถสัมผัสสิ่งอำนวยความสะดวก สัมผัสวิถีความเป็นพหุวัฒนธรรม ธรรมชาติที่สวยงามของอำเภอแม่สอดนะครับ
งานแม่สอด ยี่สิบเอ็ด International Half Marathon ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกับบริษัทรันรันทีมนะคะ แล้วก็โรบินสันแม่สอด เทศบาลนครแม่สอด จังหวัดตาก หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องนะคะ ในการจัดกิจกรรมกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยว ในเชิงการท่องเที่ยวกิจกรรม outdoor นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการกระตุ้นส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดตาก ซึ่งส่วนหนึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ได้ขับเคลื่อนในส่วนของการท่องเที่ยวของอำเภอแม่สอดในช่วงของ Green Season เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวที่มาร่วมกิจกรรมวิ่ง โดยจะมีระยะทางการวิ่ง ยี่สิบเอ็ด กิโล สิบ กิโล แล้วก็ หก กิโล ก็เป็นส่วนหนึ่งให้เห็นบรรยากาศของ Green Season ที่เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ที่ความสวยงามความเขียวขจี และเป็นการสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยว โดยเส้นทางวิ่งก็จะเป็นเส้นกลางเมืองนะคะ กลางเมืองแม่สอด แล้วก็ออกบายพาสไปถนนเลี่ยงเมือง แล้วก็อ้อมมาที่ศาลอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช แล้วกลับมาที่โรบินสันนะคะ เป็นกิจกรรมที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมองว่าตากเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของสนามการวิ่งเทรลหรือว่าการวิ่งมาราธอนที่มีศักยภาพ เนื่องจากภาพของจังหวัดตากเรามีความงดงามของขุนเขา แล้วก็มีเส้นทางท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัส นอกจากนี้นักท่องเที่ยวที่มาวิ่งยังได้เดินทางไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ของอำเภอพบพระ ซึ่งมีการจัดงานเทศกาลผลไม้และของดีอำเภอพบพระที่บริเวณศูนย์โอท็อปนะคะ นักท่องเที่ยวที่มาวิ่งแล้วก็เดินทางไปชิมผลไม้จะเป็นทั้งทุเรียนสายน้ำแร่อะโวคาโด กล้วยหอม จี ไอ แมคคาเดเมียนะคะ แล้วก็เดินทางท่องเที่ยวในช่วงที่มีดอกกระเจียวสีส้มบานในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญ แหล่งท่องเที่ยวของไร่เตยาวัน แล้วก็ได้ชิมอาหารถิ่นในพื้นที่ของจังหวัดตาก ก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่จังหวัดตาก หรือว่ารีบสมัครนะคะ ก็ใกล้จะปิดแล้วก็ขอเชิญชวนมาร่วมกิจกรรมแม่สอด ยี่สิบเอ็ด International Half Marathon สองพันยี่สิบห้า ในวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ จุดสตาร์ทนี่เราจะตั้งตรงหน้าห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์แม่สอดนะคะ ตรงโซนเยื้องๆกับโรงแรมเซ็นทาราแม่สอดนะคะ แล้วก็เราจะสตาร์ทตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะคะ ระยะแรกก็คือ ยี่สิบเอ็ด กิโลและห่างกัน สิบห้า นาที ระยะที่สองก็จะเป็น สิบ กิโลนะคะ แล้วระยะที่สามก็จะเป็น หก กิโลเมตร นี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่นักวิ่งทุกท่านที่สมัครเข้ามาจะได้รับเสื้อสวยๆ จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แล้วก็ท่านที่วิ่งเข้าเส้นชัยก็จะได้รับเหรียญ ซึ่งเป็นเหรียญที่เรียกว่าความท้าทายของนักวิ่ง เหรียญนี้ก็คือเป็นเหรียญที่เราทำพิเศษสำหรับคนที่เข้าเส้นชัยในการวิ่งครั้งนี้ค่ะ
สำหรับคนที่สนใจอยากจะสมัครได้ที่ไหนนะครับ
ก็เข้าไปที่เพจของแม่สอด ยี่สิบเอ็ด International Half Marathon ได้เลยนะคะ รีบสมัครได้เลยนะคะ ท่านจะได้รับความสนุกสนาน แล้วก็บรรยากาศของแหล่งท่องเที่ยวในทั้งอำเภอแม่สอด อำเภอเชื่อมโยง ห้าอำเภอชายแดนนะคะ สุขทันทีที่เที่ยวที่อำเภอแม่สอด แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของแกรนด์โมเมนต์ของจังหวัดตากค่ะ